นี้ความช้ำหนัก อย่า อย่าไป วุ่นวาย อะไรกับใคร เป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็น เอฟ ซี ไข่ ขอจะอยากฟังด้วยว่า อย่าไป วุ่นวายกับใคร ใครจะทำอะไรให้เขาทำไป สังคมรู้ โลกรู้ ไพ่เทียยังกันแล้วแต่เขา เพราะตอนนี้เราอยู่ จุดที่ว่า ทำเรื่องราวของตัวเองให้ดีที่สุด มีคนส่งอะไรมาให้ดูเยอะแยะมากมายไปหมด แต่ ผมไม่สามารถ ไปกำหนดฟ้าดินได้ แต่ถ้าฟ้าดินกำหนดมาแล้ว เราจะเห็นเอง อะไรก็ช่าง ผมจะไม่เดือดร้อนใจกับใครแล้ว ถึงเวลาของเราก็ค่อยเวลาของเรา ถึงเวลาของใครก็เวลาของคนนั้น เพราะฉะนั้นแล้ว ใช้ชีวิตบนเส้นทางสายกลาง เอฟ ซี ส่งอะไรอันนี้มาให้ดูผมจะตอบเลยว่าผมไม่อยากเบิง บ่จะเลื่อนหูจะเลื่อนตาบ่เบิงอะไรก็ช่างอะไรก็ช่างนะ ชีวิตใครชีวิตมัน ชีวิตฉันมีแค่ลูก อะไรที่มันดีก็ปล่อยให้ดีต่อไป ชีวิตเราคือโตเกียวมิวสิก คือ พวกพ้องบริวารของเราทำงาน ลูกเต้าเราหลานเรา คนอื่นก็คือคนอื่น อย่าเอาคนอื่นมาให้ข่อยเบิงข่อยบ่เบิง ข่อยขอร้องอันนี้ข่อยขอร้องหลายๆ คือ อะไรที่ฟ้าดินกำหนดแล้วอ่ะ ก็ปล่อยท่านกำหนดต่อไป ผมไม่สามารถไปบิดเบียนฟ้าดินได้ เห็นเองคิดเองทำเอง เอฟ ซี เพื่อนเรียนมีจิตใจที่ดีทุกคน ไม่ต้อง อันไหนที่เราดูแล้วเราไม่เจริญหูเจริญตาเราอย่าไปดู ถูกไหม เรามาสร้างสรรค์ผลงานเราเพราะลำพังแล้วดราม่าของเราเองก็เยอะแยะมากมายหมดแล้ว แค่มันทำไปเถอะไม่เกี่ยวกับชีวิตมาไม่ใช่ชีวิตเรา ชีวิตเราชีวิตที่แบบว่า สนุกมีความสุข <laughs> เราอยู่จุดนี้แล้วเราจะไม่เอาอะไรอย่าส่งอะไรที่ไม่เจริญหูเจริญตามาให้ผมดู เออดราม่าอะไรก็ช่างผมไม่ดู อืม ผมไม่ดู แต่ละวันผมไม่มีอะไรให้คิดมากนอกจาก บริหารจัดการธุรกิจธุรกรรมของตัวเองค่ายเพลงโตเกียว กลุ่มปิด special พรุ่งนี้เรามีกลุ่มปิดนี่ใช่ไหมล่ะ พรุ่งนี้เรามีซ้อมกลุ่มปิด ผมบอกแล้วผมบ่เบิง เอฟ ซี ก็อย่าไปเบิงค่ะที่เอามา ไปกี่โมงคะ บ้า เพิ่มเติมให้หลายอย่างอยู่เด้อ เอฟ ซี น้องยูริก็อยู่นี่ อะไรที่ไม่เจริญหูไม่เจริญตา เราอย่าเป็นรังสรรค์ออกมา เราทำงานแบบมีความสุข อีหลี ทำไมผมมีสุขสังคมดีๆ สังคมเราอยู่สังคมไหนเราอยากเป็นคนแบบไหนเราเอาตัวเราเข้าไปอยู่สังคมนั้น อาทิเช่น สังคมนักธุรกิจที่ผมอยู่ตอนนี้ รายล้อมเป็นนักธุรกิจ อีหลี ไม่มีเหตุจำเป็นอะไรที่ต้องเสียใจไม่มีเหตุจำเป็นอะไรที่ต้องร้องไห้ นอกจากลูกป่วยลูกไข้ถึงจะคิดนำ เด้อฝาก เอฟ ซี เฮานำแนว่า ลูกป่วยลูกไข้คอยยังจะคืนน้ำแต่ว่าผู้อื่นแล้วแต่เขาสิเฮ็ดสิทำไป ทุกคนบังทุกคน ทุกคนก็เป็นคนนี่แหละพี่น้องก็มีความคิดก็คิดเอา อะไรที่เราคิดเอาเราคิดได้เราคิด เราคิดไม่ได้ก็ปล่อยเห็นไหมพี่น้องบอก ไผคิดยังไม่ได้ก็ปล่อยเพิ่นลวด ไปตาม ยถากรรม แต่ผมตอนนี้สมองกับความคิดผมน่ะเตรียมพร้อมจะเจริญไหม อะไรที่มันเจริญหูเจริญตาความรู้ความสามารถที่เราจะเก็บเอาเวลาที่เราจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ไปปรับปรุงตัวเอง เรายังด้อยเรื่องไหนเราจะ ทำวงใหญ่วงดนตรีเราปีเนี่ยตุลาเนี่ยเขาวงใหญ่ เราจะมีเวลาคิดไหม เรื่องงานเราเนี่ยไม่พอเลย ยังล่ะ ผมไม่อยากให้ไปนั่ง เบ้านั่งด่ากันแต่ใครด่าใครก็ไม่รู้นะไม่ได้เคยไป support ใครหรอก เออแต่ใครจะบอกว่าผมอยู่เบื้องหลังการ เบาะแว้ง ก็แล้วแต่เขาสิ อืมถ้าเขาคิดอย่างนั้นนะเนาะถ้าเขาคิดว่าผมอยู่เบื้องหลังความทะเลาะเบาะแว้งตลอดเวลาผมก็ห้ามไม่ได้ แต่ถ้าเกิดผมเอาตัวลงไปยุ่งปุ๊บนั่นคือผมมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทะเลาะเบาะแว้งไม่จะเป็นฝ่ายไหนก็ช่าง การด่าไม่สามารถบังคับการด่าได้ และการห้ามด่าก็ไม่สามารถบังคับห้ามด่าได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่สามารถไปบงการชีวิตใครได้ จริงๆอันนี้จะขอพูดจริงๆจากหัวใจ ชีวิตคนเรามันก็สำนีแหละพี่น้อง จุดเป้าหมายค่อยอะไร ค่อยหาเงินเลี้ยงลูก อีหลี ทำไมถึงเจริญเพราะไม่เคยอิจฉาใคร แม้กระทั่ง คนที่เคยอาสมมติ มันต้องดีจากใจเราก่อน แล้วทุกอย่างจะดีหมดถ้าดีจากปากแต่ใจไม่ดีมันไม่มีผลเข้าใจบ่ดีแต่ปากใจไม่ดีไม่มีผลเพราะฉะนั้นแล้ว ผมน่ะ จะบอกผมจะบอกกับคนรอบข้างผมสั่งการผมคนรอบข้างผมมา ต่อให้เป็นศัตรูต่อให้เป็นคนที่เราโกรธเราเครียดเราแค้น เราได้อะไร ถามก่อนโกรธได้อะไรเครียดได้อะไร ปล่อยซะอยู่ใครอยู่มัน จริงๆ อันนี้สำหรับผมแต่ถ้าคนอื่นเขาไม่สามารถหายโกรธหายเครียดหายแค้นได้มันเป็นกรรมของเขามันเป็นวาระของเขามันเป็นความเครียดของเขาที่เขาจะเก็บไว้ในสมองเขา คอยสิไปเครียดเห็นอย่างคอยสิไปคมเห็นอย่าง คอยเครียดสิ่งเดียวที่ทำให้ผมเครียดได้คือลูกป่วยลูกไม่สบายลูกเกิดปัญหา หรือศิลปินค่ายเพลงผมมีปัญหานั่นคือสิ่งที่ผมเครียดเพราะมันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในตัวผมและมันเป็นสิ่งที่ต้องคิดตามลูกเต้า ในตาตัวเกียวป่วยไข้เจ็บหนาวนั่นคือลูกเรา หรือค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกศิลปินน้องซีกอกซีแกมศิลปินแดนเซอร์เราป่วยไข้นั่นคือคนของเราเราคิดตามเรามี เขาเรียกว่าอะไรมี มีเรื่องที่ต้องคิดตามแต่อย่างอื่นเราไม่ต้องไปคิด จริง คิดทำไม อืม แม่เราชื่อนกถูกไหม พ่อเราชื่อบุญรอดเพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องหาเงินเลี้ยงพ่อและแม่เราพ่อแม่เราจะแก่เฒ่าไปแล้วนะ เราเองก็แก่เฒ่านะ เราต้องรีบหาเงินแล้วนะ อืม ผมไม่อะไรยังไงผม ถ้าเราอยากเจริญต้องเจริญจากใจเราก่อน ทำไมเราไม่ไปห้ามคนนั้นคนนี้คนนี้คนนี้ห้ามแล้วได้อะไร ห้ามไปแล้ว เอฟ ซี คุณยังอันนั้นนี้ ฉันฉันฉันสามารถห้ามคนทั้งประเทศไทยได้ไหมล่ะ ไม่ได้เพราะแล้วเราต้องอยู่แบบนี้ บอสบิ๊กอยู่เบื้องหลังความขัดแย้งของ เอฟ ซี แต่ละ เอฟ ซี แต่ละฝ่าย โอเคจ้า คุณคิดงั้นใช่ไหมจ๊ะ ถ้าฉันบอกว่าไม่ใช่คุณก็บอกว่าใช่ถ้าฉันบอกว่าไม่ใช่คุณก็ไม่เชื่อ ฉันก็ไม่พูด ต่อให้นักข่าวเล่นเล่นไปเถอะ ปูยาตายายผีปูผียาเพื่อจะปกปักรักษาเขาอยู่ตัวเขาคือดีทำดี นึกออกปะ ประโยชน์ของข่อยคือหยังประโยชน์ของข่อยบ่ได้มานั่งจับผิดคน ประโยชน์ของข่อยบ่ได้มานั่ง อิจฉาคนเลือกมานั่ง คิดแข่งขันกับคน จิตใจข่อยสิ่งหน่อยใจคือข่อยพัฒนางานข่อยแล้วข่อยได้เงิน ข่อยได้ความรู้ข่อยได้พัฒนาองค์องค์กรของข่อย รักบริษัทรักองค์กร เรื่องส่วนตัวต้องมาทีหลัง ถึงจะรอด ฟินครับ จะรอด ผมต้องเอาเรื่องส่วนตัวผมน้อยลง การที่คุณจะเป็นนักธุรกิจหรือ ผู้นำคน เรื่องส่วนตัวต้องมาทีหลัง ส่วนรวมมาก่อนเลยจ้าอันดับแรกเลยจ้า ทำไมผมถึงยังไม่มีความรัก ไม่มีฟงไม่มีแฟนเพราะผมบ่ได้มองเรื่องตรงนั้นผมมองเรื่อง ภาพรวม ถ้าฉัน อยากเติบโตฉันต้องโฟกัสให้ถูกจุดพอฉันโฟกัสผิดจุดปุ๊บชีวิตฉันจะเปลี่ยน เพราะตอนนี้ชีวิตฉันดีแล้ว อยู่แบบอย่างนี้มันดีแล้วเพราะนั้น เอฟ ซี เราคิดตามแนวคิดผมแบบนี้อาจจะพูดไปแล้วไม่ถูกใจหลายคน แต่ฉันพูดแบบเดินทางสายกลาง เป็นอย่างฉันต้องมานั่งเขียดแค้นผู้อื่นแต่ละมือแต่ละเว้นเพื่ออย่าง เนี่ยว่าสิได้อยากได้กินคือบอกไปพัฒนาเจ้าของ เท่าก็จะตายแล้วเล่านะเรานี่เรานี่อายุยี่สิบสี่นี่เราจะมีคนติดตามได้จักเดือนนะ เราคนนี้นะเราคนนี้จะมีคนเมตตาอีกจักปีนะ ที่สามารถ บางคนบอกว่าทำงานหนักก็ใช่อยู่แต่เราจะสามารถทำงานหนักอย่างนี้ได้อีกกี่ปี เราจะสามารถมีคน support เราอย่างนี้อีกได้กี่ปี ซัมซาเรามีคนฮักคนหอมเราคือบ่เฝ้าเฮ็ดเฝ้าทำ เราจะเป็นเฝ้าคิดแต่เรื่องไม่เป็นตาเสียแตกเพื่ออะไรอันการใด อะไรยังไง แต่พูดถึงว่าตัวเองนะ คนอื่นที่เขามีแนวคิดอื่นเราไม่ไปรัดริดรอนสิทธิความคิดของคนอื่น คือบ่หามผู้นั้นคือบ่หามผู้นี้ไปหามเพิ่นจังใดเพิ่นกับมีพ่อมีแม่เพิ่นเพิ่นกับมีความคิดของเพิ่น หามไปแล้วเพิ่นเศร้ากว่าสิหามหรือหามแล้วบ่เศร้ามันสิหามไปอย่างคน อืมทุกคนมีแนวคิดของตัวเอง ฉันนี่กะล่าว่าคนด่านี่ด่าเบิดประเทศ ฉันคือมีความสุขอยู่ฉันคือบ่เคยมาอมทุกข์ การอมทุกข์ออกผ่านสีหน้า ใช่ไหมจ๊ะคุณพี่ เอาลืม ลืมเอากุญแจรถออกจะล็อกรถไม่ได้